จึงได้มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้ชุมชนเกิดความเรียนรู้ในการนำไปใช้ประโยชน์ โดยได้กำหนดให้สถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางได้รับความสนับสนุนจากกตตร สน.วังทองหลางและที่ปรึกษา หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ห้างร้าน สสเขตสองทำให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ถ้ากตรของสนไหนเนี่ยมีศักยภาพก็จะทำได้เต็มที่ประสบผลสำเร็จแต่ในขณะที่บางพื้นที่กตร มีเงื่อนไขหรือติดขัดบางประการก็จะทำให้การดำเนินงานดังกล่าวประสบผลสำเร็จได้ดีไม่เท่าที่ควรครับตรงนี้ ในขณะเดียวกันในการป้องกันอาชญากรรมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกตรอย่างเดียวก็จะมีหน่วยงานอื่นองค์กรอื่นสมาคมมูลนิธิชมรมต่างๆที่จะมาช่วย
ดาบตำรวจสนอง พิโสดค่ะ
จ่าสิบตรีประหยัดพรหมา
ดาบตำรวจสุพรรณเดชพงศ์
สิบตำรวจตรีสุรศักดิ์บุญนุ่ม
จ่าสิบตำรวจกิตติคุ้มขุนทศ
จ่าสิบตำรวจสุรพินสุตตะโก
นี่คือรายชื่อตำรวจนะคะที่ได้มารับหมวกนะคะสน.วังทองหลางค่ะ นี่คือร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
สสเขตสามกรุงเทพมหานคร
คุณวราวุฒิระนันท์ค่ะ
คุณชาตรีศรียาภัย
ชนสุเราดอนสแกค่ะ
ดอนสแก ชุมชนริมคลองลาดพร้าว
นางสุดใจเหล่ารอดชุมชนลาดพร้าวหกสิบสี่ค่ะ
นายสุเมธมโนมัยงามเลิศชุมชนศิลป์ประเสริฐ
นาย